พี่นางเอ๋ยซื้อนั้นกินบ่หมดพูดนั้นกินบ่นานเจ้าคิดดีเล่าเรื่อย ลาเฟยกะหูว่าเฟยสิไปเอิ้นว่าทาม อย่าหาคำเว้าบ่แม่น โอ้ยหกกะหูว่าหกแปดกะหูว่าแปดให้เดโนจังสิเสือ มาหาเบ้าบ่แม่นแนว ลาโอ้ยเบิ่งสลังเจ้าของบางมันเป็นมาดหรือเป็นหมอขอกูนาไปสัญญาว่าสอนผู้เป็นเพีย ลาพี่นางเอ๋ยสร้างมันตายทั้งที่เสียวบัวใบแบ มา ปิดกายสร้างมัน ใหญ่ มันบ่มีสิทธิ์ใดอย่าไปเว้ากะสร้างตาม น้ำกะหูว่าน้ำหรือสิว่าเป็นดินทราย บ่ทันตายอย่าอยากเห็นจงพูดจาด้วยสัตว์เสือเอากระบือดอกเป็นหมา เสี่ยวหมามาเป็นแมวหูอยู่แล้วจังสิเสือ สิ่งที่เค็มกะแม่นเกลือ สิ่งที่หวานแม่นน้ำอ้อยอันแนวสมแม่นบักนาว นา